สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหวานค่ะ ถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามกันจะรู้ว่าช่องของพี่จะเป็นการท่องเที่ยวไปตามเมืองนั้นเมืองนี้ในอังกฤษเนาะทุกคน แต่ว่าวันนี้พี่จะมาทำเป็นเฉพาะพิเศษให้กับคนที่ติดตามกันอยู่ค่ะ พี่จะมาเล่าเรื่องงานหนึ่งในยี่สิบงานในอังกฤษเนี่ยที่คนไทยมาอยู่ที่นี่หรือที่คนไทยกำลังมองหาอยู่ อาจจะอยากทำเป็นงานแรกก็ได้ พี่ยกตัวอย่างจากตัวพี่เองเลยเอาแบบประสบการณ์ตรงๆเลยเนาะทุกคนตอนมาอยู่นี่ก็ สิบหก ปีที่แล้วเนาะงานแรกก็คือเด็กเสิร์ฟทุกคนเด็กเสิร์ฟตามร้านอาหารเนาะพี่ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟมันเป็นงานอะไรที่ง่าย เพราะว่าเราคุยกับคนไทยในร้านอาหาร แล้วก็เราก็ได้สามารถฝึกภาษาไปด้วยกับคนต่างชาติหรือว่าคนที่เข้ามาทานอาหารเนาะทุกคนงานนี้แหละแล้วเราสามารถทำเป็นพาร์ทไทม์หรือว่า full-time ก็ได้ทุกคนเราสามารถเลือกเวลาได้ด้วยสำหรับนักเรียนเนาะเขาก็จะมาทำตามร้านอาหารทำสองสามชั่วโมงเขาก็จ่ายเป็นชั่วโมงนะทุกคนแล้วก็หรือว่าจะทำแค่เสาร์อาทิตย์เขาก็จ่ายตามที่เราทำเนาะสำหรับตัวพี่เองตอนที่พี่มาใหม่ๆ พี่ก็แค่ทำเสาร์อาทิตย์เพราะว่าพี่มีลูกเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ พี่ก็เลยเอาตามที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วเราก็ได้เจอคนเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้ฝึกภาษาไปด้วยถ้าเกิดว่าใครที่อยากฝึกฝึกภาษาไปในตัวเนาะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับการที่ได้พูดคุยไม่ใช่ว่ามัวแต่จะมานั่งอ่านหนังสือเนาะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำมันเลย เพราะว่าเราอยู่ในเนี่ยในเมืองของเขาเราก็ต้องฝึกปฏิบัติพูดคุยแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาไปด้วยเลย นั่นแหละค่ะ ก็คืองานแรกที่เป็นงานที่ทุกคนต้องผ่านหรือว่าอาจจะผ่านมาก่อนหลายสิ่งหลายอย่างแล้วค่อยไปทำอย่างอื่น เพราะว่างานนี้คืองานสำหรับคนไทยจริง ๆ ขนาดคนที่เขาแบบว่ามีตังค์เยอะๆแล้ว แต่ว่าเขาอยากจะหารายได้เสริมอะไรแบบนี้ลูกคนรวยแบบนี้ทุกคนอาจจะเพราะว่าทางฝั่งเมืองไทยเขาเงินเยอะกันอยู่แล้วลูกคนรวยมาทำแต่ว่าเขาก็ไม่เกี่ยงใช่ไหมทุกคนเขาก็อยากเข้ามาทำงานมาหาประสบการณ์ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นงานที่ดีเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากจะเข้ามาในอังกฤษหรือว่าตอนนี้ยังเป็นแม่บ้านอยู่แบบนี้ก็คือ ถ้าเกิดอยากจะหาอะไรทำพิเศษพี่ก็แนะนำให้ลองทดลองทำกับร้านอาหารด้วย แล้วก็สิ่งที่ดีเลยก็คือได้ทานอาหารไทยด้วยใช่ไหมทุกคนเพราะว่าทำที่บ้านก็ไม่ต้องอทำแล้วเรามากินที่ที่ทำงานแบบนี้ทุกคนได้ทานอาหารไทยแบบรสชาติแบบของคนไทยพูดคุยกับคนไทยเหมือนอยู่บ้านเราเลยแบบนี้เลยทุกคนนั่นเลยค่ะ จากประสบการณ์ตัวพี่เองเลยพี่คิดว่าเนี่ยทำให้เราได้รู้จักคนไทยเยอะแยะมากมาย แล้วเราได้ไปตามเมืองนั้นเมืองนี้ได้เห็นร้านนั้นร้านนี้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร้านเขาจัดแบบไหนทำสวยแบบไหน แบบนี้ทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้ ชิมฝีมือจากร้านทุกร้านว่าเขาทำแบบสไตล์คนไทยไหมหรือว่ามาออกสไตล์ฝรั่งเราเราสามารถเปรียบเทียบได้แบบนี้ทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่างานก็คือดีเลยส่วนใหญ่พี่ก็คิดว่างานนี่แหละคืองานที่เหมาะสำหรับนักเรียนหรือว่าแม่บ้านที่อยากจะลองหางานทำนะทุกคนใครที่มีประสบการณ์ที่บ้านเราหรือว่ายังมองหาอยากจะมาเที่ยวมาเรียนที่นี่หรือว่ามาหาประสบการณ์ในอังกฤษก็เนี่ยแหละค่ะงานแรกอาจจะทดลองเข้าไปทำดูกันเนาะทุกคนเดี๋ยวยังไงงานต่อไปเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่างานที่สองที่ popular สุดๆเลยคือคนเขาอยากมาทำเข้ามาทำเขาหาวีซ่ากันแบบไหนแล้วมาอยู่เข้ามาได้อยู่กี่เดือนแบบนี้ทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเดี๋ยวยังไงฝากติดตามช่องพี่ด้วยก็แล้วกันเพราะว่าพี่เป็นมือใหม่หัดขับกำลังพัฒนาอยู่กำลังหาช่องทางอยู่ว่าอยากจะเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มีประโยชน์ให้กับคนไทยที่อยู่ทางบ้านเราเผื่อได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่อังกฤษหรือว่ากำลังมองหาที่อยากจะเข้ามาทำงานในอังกฤษอยู่เนาะทุกคนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย